ผู้ใช้ Facebook ที่มีบัญชีของ Facebook อยู่ สอง บัญชี และใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome ในการเปิดเว็บไซต์ Facebook ผมก็มีวิธีแนะนำที่จะทำให้คุณสามารถเปิด Facebook ได้พร้อมกันถึง สอง บัญชีในเบราว์เซอร์ Google Chrome นั่นก็คือบัญชีแรกก็เปิดในโปรแกรมเบราว์เซอร์ Google Chrome บัญชีที่สองนั้นเมื่อต้องการจะใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome ในการเปิด ก็ให้คลิกไปที่ปุ่มนี้ ปรับแต่งและควบคุม แล้วก็คลิกไปที่หน้าต่างใหม่ และไม่ระบุตัวตน คุณก็สามารถที่จะเปิดเข้าไปยัง Facebook อีกบัญชีหนึ่งได้ โดยที่ไม่มีผลกับ Facebook ที่เปิดในเบราว์เซอร์ Google Chrome ที่หน้าต่างหลัก ก็สามารถที่จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะเปิดเข้า Facebook ได้พร้อมๆกันถึง สอง บัญชี